สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่อง สโตนเฮนจ์ กันค่ะอนุสรณ์สถานหินโบราณที่เต็มไปด้วยปริศนาบนที่ราบซอลส์เบอรีที่อังกฤษนะคะ เราจะมาลองสำรวจข้อมูลที่เรามีกัน ว่าอะไรคือเรื่องราวเบื้องหลัง ทั้งประวัติศาสตร์ การสร้าง จุดประสงค์แล้วก็ความลับต่างๆ ที่ยังรอคำตอบอยู่นะคะ
ครับผม
คือที่น่าสนใจมากอย่างหนึ่งเลยนะคะ สโตนเฮนจ์ เนี่ยไม่ใช่ว่าสร้างเสร็จปุ๊บปั๊บ แต่เหมือนเป็นโปรเจกต์ยาวนานมากๆ เป็นพันปีเลยตั้งแต่ยุคหินใหม่นู่นเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ยาวนานมากจริง ๆ แล้วความซับซ้อนนี่แหละครับ ที่ทำให้มันน่าสนใจมาก เพราะมันสะท้อนอะไรหลาย ๆ อย่าง ทั้งสังคม ความเชื่อ เทคโนโลยีของคนยุคนั้น เราเริ่มกันที่ช่วงแรก ๆ เลยไหมครับ ประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตกาลนู่นเลย
ได้เลยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยเขาเริ่มจากการขุดคูน้ำสร้างคันดินเป็นวงกลมที่เรียกว่าเฮนจ์นะครับ แล้วก็มีหลุม 56 หลุม
อ๋อ หลุมออเบรที่เขาเจอกระดูกคนเยอะๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย ในหลุมออเบรนี่แหละ พบกระดูกมนุษย์ที่ถูกเผาจำนวนมากเลย
โอ้ งั้นก็แสดงว่าตั้งแต่แรกเริ่มเลย มันก็อาจจะเกี่ยวกับการฝังศพหรือพิธีกรรมอะไรแบบนั้นแล้วสิคะ
มีความเป็นไปได้สูงมากครับ แล้วที่น่าทึ่งกว่านั้นอีกคือ หลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่ มีการขนหินเข้ามาครับ เรียกว่า หินสีน้ำเงิน หรือ Blue Stones
หินสีน้ำเงิน
ครับ หนักประมาณ 2-4 ตัน แต่ที่พีคคือเขาขนมาจากเวลส์นู่นเลย ไกลกว่า 250 กิโลเมตร
ฮะ 250 กิโล ด้วยเทคโนโลยีสมัยนั้นเนี่ยนะคะ ทำได้ยังไงกัน
นั่นน่ะสิครับ การเดินทางไกลขนาดนั้นเพื่อเอาหินมาเนี่ย มันต้องบอกว่าหินพวกนี้มีความหมายพิเศษมากๆ อาจจะทางความเชื่อหรือสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่สำคัญกว่าขนาดของมันด้วยซ้ำไปครับ
แค่คิดก็เหนื่อยแทนแล้วค่ะ แล้วหินก้อนใหญ่ ๆ ที่เราเห็นจนชินตาในภาพล่ะคะ อันนั้นมาทีหลังหรอ
ครับ อันนั้นเป็นเฟสต่อมาประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตกาล คราวนี้เป็นหินซาเซน ก้อนใหญ่ยักษ์เลย หนักหลายสิบตัน
หลายสิบตัน
ครับ แต่อันเนี้ยแหล่งหินใกล้เข้ามาหน่อย ประมาณ 25-30 กิโลเมตรจากสโตนเฮนจ์เอามาทำเป็นวงแหวนหลักด้านนอก แล้วก็กลุ่มหิน 3 ก้อนที่ตั้งซ้อนกัน เป็นรูปเกือกม้าอยู่ตรงกลางนะครับ
ทริลิทอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับทริลิทอน แล้วที่น่าทึ่งมาก ๆ คือเทคนิคการประกอบหินนะครับ
ยังไงคะ
เขาไม่ได้แค่วางซ้อนกันเฉย ๆ นะครับ เขามีการทำเดือย แล้วก็ทำรูสลัก ให้มันเชื่อมต่อกันได้พอดี แบบว่าคล้าย ๆ งานไม้เลย
โห ทำเดือยกับรูบนหินหนักขนาดนั้น สุดยอดไปเลยค่ะ แสดงว่ามีการวางแผน มีความเข้าใจเรื่องโครงสร้างดีมาก
ถูกต้องครับ ถือว่าล้ำหน้ามาก ๆสำหรับยุคนั้น แสดงถึงการวางแผน วิศวกรรม ความเข้าใจในวัสดุอย่างดีเยี่ยมเลย
ๆ แล้วพอเข้ายุคสำริดมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ มีการปรับตำแหน่งหินสีน้ำเงินกันอีกหลายรอบเลย แล้วก็มีการสร้างเหมือนเป็นถนนทางเดินโบราณ เรียกว่า The Avenue เชื่อมไปที่แม่น้ำเอวอน
อ๋อ ค่ะ
ฝังศพหรือ barrows เยอะมากรอบๆบริเวณ Stonehenge ซึ่งส่วนใหญ่มักจะเป็นที่ฝังศพของคนสำคัญชนชั้นสูงอะไรแบบเนี้ยครับ
ยิ่งทำให้ภาพของความเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือสุสานของคนสำคัญชัดเจนขึ้นไปอีกนะคะ
ใช่เลยครับผม
พอเห็นภาพรวมการสร้างที่มันซับซ้อน กินเวลานานขนาดเนี้ยคำถามที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วจริง ๆ เขาสร้างไปทำไมกันแน่คะ มีทฤษฎีไหนที่ดูเป็นไปได้มากที่สุดคะตอนนี้
นี่เป็นคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีคำตอบเดียวที่ฟันธงได้นะครับ แต่แนวโน้มคือมันน่าจะทำหน้าที่หลายอย่างมากๆ รวมๆกันไป ที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็เห็นได้ชัดเลยก็คือ การเป็นเหมือนปฏิทินดาราศาสตร์ ขนาดใหญ่
ปฏิทินเหรอคะ
ครับ การวางแนวของหินสำคัญสำคัญหลายจุดเลยอ่ะมันตรงกับการขึ้นของดวงอาทิตย์ในวันคริสต์มายัน หรือ Summer Solstice พอดีเป๊ะ แล้วก็ตรงกับจุดตกในวันหมายัน หรือ Winter Solstice ด้วย
โห เหมือนเป็นนาฬิกาเป็นปฏิทินธรรมชาติให้คนยุคนั้นรู้ฤดูกาลรู้เวลาทำพิธีอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
มีหลักฐานพวกกระดูกสัตว์จำนวนมาก ที่บ่งชี้ว่ามีการจัดงานเลี้ยงใหญ่ ๆ บ่อยครั้ง แล้วก็อย่างที่บอกคือ มันเป็นศูนย์กลางของพื้นที่ฝังศพสำคัญสำคัญ คนก็คงมารวมตัวกันที่นี่ทำพิธี บูชาบรรพบุรุษ เฉลิมฉลองอะไรต่างๆ
การเป็นสุสานโดยเฉพาะของชนชั้นนำก็ยิ่งเสริมบทบาทนี้เข้าไปอีกนะคะ
ถูกต้องครับ
ถ้าคนมารวมตัวกันเยอะขนาดนั้น มันจะมองได้ไหมคะว่าเป็นศูนย์กลางชุมชนด้วย ที่อาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องศาสนาอย่างเดียว แต่รวมถึงเรื่องการเมือง แลกเปลี่ยนของหรือความรู้ต่าง
ก็เป็นไปได้สูงครับ การจะสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้เนี่ย มันต้องใช้การจัดการ การระดมคนระดมทรัพยากรเยอะมากๆ ซึ่งมันสะท้อนว่าต้องมีโครงสร้างสังคม มีผู้นำที่มีอำนาจพอสมควร มันจึงน่าจะเป็นศูนย์รวมของกิจกรรมหลาย ๆ ด้านจริง ๆ ครับ
ๆ แต่ค่ะ แต่สิ่งที่ยังแบบคาใจมากๆเลยคือ แล้วเขาขนหินกันยังไง โดยเฉพาะหินซาเซนที่หนักหลายสิบตันนะคะ ยกขึ้นไปตั้งได้ยังไง
นั่นคือสุดยอดปริศนาด้านวิศวกรรมเลยครับคือเราไม่มีคู่มือการสร้างหลงเหลืออยู่นะครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญก็พยายามสันนิษฐานจากหลักฐานแวดล้อม ก็เชื่อว่าคงใช้เทคนิคหลาย ๆ อย่างผสมกันครับ ทั้งการใช้ท่อนซุงกลิ้งรองใต้หิน ใช้เชือกที่แข็งแรงมาก ๆ อาจจะทำจากหนังสัตว์หรือเส้นใยพืช
ค่ะ
การสร้างทางลาด หรืออาจจะเป็นนั่งร้างที่ทำจากดิน เพื่อค่อย ๆ ดึงหินขึ้นไป การใช้คานงัดช่วยผ่อนแรง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ แรงงานคน
ต้องใช้คนเยอะมากๆเลยสิคะ
มหาศาลเลยครับ ต้องทำงานประสานกันอย่างดีเยี่ยม อาจจะมีสัตว์ช่วยลากบ้าง แต่หลักๆ คือความรู้ความเข้าใจในหลักกลศาสตร์พื้นฐาน ความอดทน แล้วก็การจัดการคนจำนวนมากนี่แหละครับ
ฟังดูเป็นความพยายามที่ยิ่งใหญ่มากๆจริง ๆ ค่ะ สรุปแล้ว Stonehenge ก็คืออนุสรณ์สถานที่มีเรื่องราวซ้อนทับกันหลายยุคหลายสมัย มีความหมายหลายอย่าง ทั้งดาราศาสตร์ พิธีกรรม การฝังศพ แล้วก็เป็นเหมือนเครื่องยืนยันความสามารถทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งมาก ๆ ของคนยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยนะคะ
ใช่ครับ สมบูรณ์แบบเลย และด้วยคุณค่าทั้งหมดนี้แหละครับ Stonehenge ถึงได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโก และก็ยังคงดึงดูดให้คนจากทั่วโลกไปเยี่ยมชม ไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ ความลึกลับด้วยตัวเองอยู่ตลอด
น่าไปเห็นด้วยตาสักครั้งจริง ๆ ค่ะ
ครับผม แล้วก็มีคำถามสุดท้ายที่น่าสนใจ ชวนให้เราเก็บไปคิดต่อกันนะครับ
ค่ะ
คือการที่คนยุคนั้นยอมทุ่มเทความพยายามอย่างมหาศาลเพื่อขนหินสีน้ำเงิน มาจากเวลส์ที่ไกลขนาดนั้น ทั้งๆที่ก็มีหินซาร์เซนก้อนใหญ่กว่า อยู่ใกล้กว่าตั้งเยอะ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับระบบคุณค่าหรือความเชื่อของพวกเขาได้บ้าง บางทีความหมายที่แท้จริง หรือคุณค่าที่สำคัญที่สุด อาจจะไม่ได้อยู่ที่ขนาดหรือประโยชน์ใช้สอยทางกายภาพอย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่ต้นกำเนิด ที่มา หรือความผูกพันทางจิตวิญญาณกับหินเหล่านั้นก็ได้นะครับ
อืม จริงด้วยค่ะ เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ เรื่องของความเชื่อและคุณค่าทางจิตใจที่อยู่เหนือเหตุผลทางกายภาพธรรมดาธรรมดาเนาะ